Recording in progress.
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการอัดวิดีโอนะครับ เป็นการอัดซ่อมจากที่ไลฟ์ไปเมื่อวาน พอดีเป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะครับ แล้ว โปรแกรมมันไม่ได้ เอาลง เอาวิดีโอลง Facebook มันก็กลายเป็นการไลฟ์และ ลบไปหน้าตาเฉย จริงๆไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัดซ่อม เพราะว่ามันเป็นตอนแรกแล้วก็จะมีตอนต่อไปเรื่อยๆ วันนี้คุยกันเรื่องของ หุ้นคู่ไหนบ้างนะครับ ใน เซ็ต ห้าสิบ ใน เซ็ต ร้อย ที่ คู่เนี้ยเขาไปด้วยกัน ก็คือตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งก็ขึ้นด้วย และตัวหนึ่งลง ตัวหนึ่งก็ลงด้วย แบบนี้นะครับ แล้วก็มีคู่ไหนบ้างที่ไม่ได้ไปด้วยกัน วิ่งตรงข้ามกัน อันนี้ขึ้น แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งลงเสมอนะครับ ลูกเล่นของมันเป็นยังไงสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกทีนะครับ ก็ เป็นเป็นอีก แนวคิดหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ disclaimer นะครับ ก็วิดีโอนี้ทำเพื่อการศึกษา แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ทุกอย่างต้องเข้าใจความเสี่ยงก่อนการเทรดทุกครั้ง แล้วก็เทรดด้วยเครื่องมือที่ท่านถนัดหรือว่า ปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินของท่านที่ได้รับใบอนุญาตนะครับ ผลลัพธ์ การศึกษาในอดีตเนี่ยมันไม่ได้ประกันผลลัพธ์ในอนาคตเสมอไป แต่ อย่างน้อยการศึกษาในอดีตเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เครื่องมือต่างๆมาเพื่อที่จะทดสอบต่อไป หรือว่าใช้ในการเทรดต่อไปนะครับ สุดท้ายการตัดสินใจลงทุนเป็นความรับผิดชอบของ ท่านนะครับ แนะนำตัวผม Supapong Nilket เป็นจริงๆอาชีพเลี้ยงชีพจริงๆก็คือเป็นเทรดเดอร์นี่แหละครับ แล้วก็เป็นนักพัฒนาระบบเทรดด้วย แล้วก็พอมันเทรดได้เนี่ย แล้วก็ลองทำอีกครั้งหนึ่งจนมันได้ครั้งที่สอง จนมันครบ cycle เนี่ยก็ค่อยเอามาเขียนหนังสือนะครับ ก็เป็นสามเล่ม อันนี้หุ้นพลิกชีวิต แล้วก็หุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนด์อันนี้เป็นของ ซี เอส ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นจับจังหวะหุ้นยูเทิร์นอันนี้เป็นของ Investing Invader นอกจากนั้นงานที่ชอบนะครับ ก็เป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานรัฐ ที่ผ่านมาล่าสุดก็ไปบรรยายให้กับจุฬาลงกรณ์ Business School ครับ เกี่ยวกับเรื่องตัว Technical Analysis แล้วก็ไปบรรยายให้กับหน่วยงานเอกชนต่างๆ ตามที่ท่านเห็นแล้วก็ตามที่ผมโพสต์นะครับ ก็คืออยากให้ คนรับรู้ว่า Technical Analysis เนี่ยจริงๆมันมันคือ Data Science อย่างหนึ่งนะครับ อ่ามาดูกัน หุ้น เซ็ต ห้าสิบ คู่ไหนไปด้วยกัน แล้วก็คู่ไหนตรงกันข้ามกัน ประโยชน์มันคืออะไรนะครับ วัตถุประสงค์ของ การบรรยายครั้งเนี้ย แล้วก็ทุกบรรยายจากเทปต่อไปนี้เนี่ย ก็คือท่านก็เอาไปดูว่าแนวคิดเนี่ย มันเหมาะกับระบบเทรดท่านไหม แล้วก็มันทำให้ระบบเทรดท่านอ่ะ มันรอดในระยะยาวไหม แต่ถ้าเครื่องมือนี้ไม่เหมาะเนี่ย ก็ยังมีอีกหลายตอนนะครับ ที่เราจะทำโปรเจกต์นี้ แล้วก็เหตุผลในการซื้อหุ้นน่ะ หนึ่งตัวมันไม่ควรเกินสี่เหตุผลนะครับ ถ้าถ้าเยอะกว่านั้นน่ะ มันจะแปลกๆแล้ว แล้วก็ทางการทำข้อมูลน่ะ มันมันจะเรียกว่า curve fit นะครับ คือเราไป ไปใช้เหตุผลเยอะเกินให้มันล้อกับข้อมูลย้อนหลังที่มันมีมา ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตอ่ะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเดิมเป๊ะทุก step อ่ะ มันมัน perfect แต่โลกความเป็นจริงมันไม่ใช่หรอกครับ ดังนั้นเรา มีจุดที่มันหลวมๆนะครับ ประมาณ ประมาณ หนึ่งถึงสี่ เหตุผลในการซื้อหุ้น ทาง technical analysis นะครับ อันนี้เป็นภาพ บอกนะครับว่า ระบบเทรดเนี้ยมันมันควรจะอยู่ที่ไหนของ price momentum blueprint ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ผม เทรด แล้วก็คิดขึ้นมานะครับว่า จากการที่เราเห็นพฤติกรรมของหุ้นที่มัน action กับ oscillator มันประกอบไปด้วยกี่ phase แล้วก็ แต่ละ phase เนี่ยราคากับ oscillator จะเป็นยังไง phase แรกเนี่ยก็คือราคาลง แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ลงแบบเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยลงแรง ตัวนี้ ยัง ไม่ใช่นะครับ กับ phase นี้ยังไม่ใช่ ต่อมาเราจะเรียกว่า bullish divergence ก็คือ ราคามันจะลงไป แต่ เอ็ม เอ ซี ดี มันจะต่อต้านหรือว่า oscillator อะไรก็ตาม แบบนี้ เฟสนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับสำหรับเครื่องมือนี้ เครื่องมือนี้มันจะเป็นเฟสนี้ครับ ก็คือเฟสเฟสสามเนี่ยพอได้ก็คือมันทะลุขึ้นมาแล้วก็ sideway ออกด้านข้างแล้วก็งัดขึ้นมา แบบนี้นะครับ เฟสอ่าเฟสสี่ก็ พอได้เนี่ย เนี่ยพอถ้ามันสำเร็จจริงอ่ะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ส่วนเฟสห้าเป็นเรื่องของ bearish divergence ก็ยังไม่ใช่ครับ ยังไม่ใช่ ดังนั้นเครื่องมือเนี้ยมันจะอยู่ประมาณเฟสสามเฟสสี่นี้นะครับ นิยามกันก่อน คือหาหุ้นที่มันกำลังจะขึ้น ขึ้นมากขึ้นน้อยอีกอีกเรื่องหนึ่ง ตรงนี้ผมทำมันต้องมันต้องโค้ด แล้วก็หา ตัวสิ่งที่เรียกว่า correlation matrix นะครับ ก็คือหุ้นตัวไหนสัมพันธ์กับหุ้นตัวไหนด้วยค่า correlation เท่าไหร่ อันนี้ก็ทำมาให้แล้วนะครับ ส่วนมากท่านก็จะเห็นว่ามันถ้าใน เซ็ต ห้าสิบ อ่ะ ในเนี้ยมันก็จะส่วนมากมันจะเป็นอุตสาหกรรมเดียวกัน คำถามก็คือ เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยจะจะใช้การเทรดยังไง อ่า มันจะมีเรื่องของอาจจะหาจังหวะที่เรียกว่า laggard นะครับ laggard ก็คือหุ้น A เนี่ย เขา sideway แล้วก็เขาขึ้น อันนี้หุ้น A ที่ correlation มันคู่กันอะพวกเนี้ย แล้วก็หุ้น B เนี่ย correlation มันมันสูงใช่ไหมครับ ความสัมพันธ์มันเหมือนกัน หุ้น B เนี่ย มันจะมีจุดนิดหนึ่งที่มันยังไม่ขึ้นตามหุ้น A แต่ว่ามัน sideway อยู่แล้วมันค่อยขึ้น แบบเนี้ยเราจะเรียกว่า ใช้จังหวะ laggard ตรงเนี้ยครับ ก็ลองไปเปิดดูว่า คู่ไหนที่มันไม่ขึ้นพร้อมกัน แต่บางแต่ส่วนมากอ่ะมันจะขึ้นพร้อมกันซะส่วนมากนะครับ อันนี้ก็เป็น ลูกเล่นแรก วิธีเปรียบเทียบเนี่ย โปรแกรมที่ผมใช้ประจำก็คือ eFin Stock Pickup มันก็ มันก็เป็นการเปรียบเทียบได้นะครับ อ่า อย่างเช่น เดี๋ยวเราเอา พี ที ที จี ซี กับ ไอ วี แอล แล้วกัน ให้มาที่นี่นะครับ ก็เป็นกราฟแล้วก็ พี ที ที จี ซี แล้วก็ ไอ วี แอล นี่นะครับ ไม่ไม่เคาะไม่อะไรนะครับ กด enter เลย ทีนี้เราได้แบบนี้เนี่ย อ่า ประมาณ ให้ย้อนไปหนึ่งปีครับ ย้อนย้อนไปแบบนี้ ก็พิมพ์จาก ปฏิทินเนี่ยสองสี่เป็นสองสามแล้วกด go ครับ ปีกว่าๆอะไรเงี้ย กดไป อ่า เห็นไหมครับว่าความสัมพันธ์เขาไปด้วยกัน ไปด้วยกัน แล้วก็ไอ้นี่ขึ้นไอ้นี่ก็ขึ้นไอ้นี่ลงไอ้นี่ก็ลงดังนั้น ยังยังหากลยุทธ์แบบ laggard จริงๆ ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรก็คือเราก็ดูไปเพลินๆว่าอ๋อ สองตัวเนี้ยเขาเขาไปด้วยกันนะ จากการใช้ correlation ตัวนี้ท่านก็ลองเอาไปทำการบ้านดู ดังนั้นอย่างน้อยท่านก็จะได้ ระบบเทรดของหุ้นพวกเนี้ย นี่ครับ มันไม่ใช่แค่แถวหน้าเนาะแถวหลังก็ก็มี ก็ลองดูครับ มันสัมพันธ์กัน อันนี้ต่อมานะครับ ต่อมา อันเนี้ยผม ถ้าในแง่ของการใช้ correlation อ่ะ ผมชอบแบบ แบบที่มันตรงกันข้ามกันมากกว่า คือมันใช้เป็นตัว confirm ได้ครับ หมายความว่ายังไงก็คือเวลาเราเทรดหุ้นเนี่ย อ่ะ เราเราใช้ เราใช้อิชิโมกุแบบนี้เนาะ อ่า แล้วราคามันก็ตัดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะ อันนี้ยอดฮิตเนาะ อาจจะ confirm ด้วย อ่า เอ็ม เอ ซี ดี แบบนี้ ที่ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี อาจจะเหนือศูนย์มาแล้ว แล้วก็ ทะลุ low อ่า ทะลุ high เดิมขึ้นไป แล้วเราก็ใช้ อ่า เหตุผลหนึ่ง เหตุผลสองแบบเนี้ย แล้วเราก็ใช้ตัว อ่า correlation ที่มันต่ำๆอ่ะ เป็นเหตุผลที่สาม correlation ต่ำๆเนี่ย มันจะตรงข้ามนะครับ ตรงข้าม ดังนั้นสมมุติว่า เค ที บี กับ บี ซี พี ตัวเนี้ย ตัวหนึ่งอ่ะ มันจะขึ้น แล้วก็ตัวหนึ่งอ่ะ มันจะลง เราใช้การตัดตรงเนี้ย เป็นจุด confirm ว่า อ๋อ เอ่อ เค ที บี มัน ขึ้นนี่หว่า แล้วก็ บี ซี พี มันลง นี่นะครับ ก็ใช้จุดตัด ตรงนี้ได้เป็นตัว confirm อีกทีหนึ่ง ในสาย correlation ก็คือเดี๋ยวเราเปิดดูอะเราก็จะเห็นครับว่าหุ้นหุ้นพวกเนี้ยมันไม่ถูกกัน เวลาตัวหนึ่งขึ้นอะตัวหนึ่งจะลงก็ใช้จุดตัดนี้แหละเป็นจุดแตกหักว่า อ๋อ เป็นตัวพลังเสริมนะครับ ซึ่งตัว correlation อะถ้าจะใช้อะมันต้องหาข้อมูลพวกนี้มา ซึ่งมันมันหายากนั่นเอง วันนี้ก็ทำมาให้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวดูตัวอย่างจริงนะ เค ที บี กับ บี ซี พี อันนี้เราเราทำ ข้อมูล อ่า as of สิบเจ็ด กันยา เค ที บี บี ซี พี นะ กดมาแล้ว อ่า ตรงนี้เป็นสองสาม อันนี้เป็นสองสี่ อ่า โอเค เดี๋ยวกดโกอีกที นี่ครับ แบบเนี้ย เห็นไหม อันเนี้ยมันตัดกัน ก็จะเป็นตัวเสริมว่า อ๋อ เออ มันถึงจุดแตกหักละ ไอ้นี่ เค ที บี ไอ้นี่ บี ที บี ซี พี แบบนี้ อันนี้ผมย้ำนะครับ อ่า เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง ไม่ใช่การชี้นำใดๆนะครับ เป็นตัวอย่างทฤษฎีแนวคิดอะไรเฉยๆ แล้วผมก็ไม่ได้ซื้อ เค ที บี อะไรด้วยนะครับ ไม่ไม่ได้ชี้นำอะไรทั้งนั้น เป็นตัวอย่างให้ดูว่า เออ ที่เราเคย อ่า หาข้อมูลมา อย่างเนี้ย วันที่ สิบเก้า อะไรเงี้ย ก็เห็นแล้วว่า อ๋อ มัน มันตัด แบบนี้นะ ก็เป็นตัว confirm อย่างหนึ่งได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ เค ที บี มันควรจะขึ้น ทีเนี้ยขาขึ้นดูยังไงก็ ผมเคยไปบรรยายแล้วก็ให้สัมภาษณ์โบรกเกอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็ส่วนมากก็จะใช้เครื่องมือสามัญประจำบ้านก็คือ อิชิโมกุก็ใช้แต่เมฆเนี่ยแหละ แล้วก็มีอันอันนี้เราเรียกว่า ไอ ที ซี พี เดี๋ยวก็จะมีให้นะครับ ตอนต่อๆไปเนี่ย ไอ ที ซี พี ไอ ที ซี พี เป็นตัวดูสั้น อิชิโมกุเป็นตัวดูกลางถึงยาว อ่า เค ที บี เห็นไหมครับ อ่า มันเป็นขาขึ้นอยู่แถวๆเนี้ยก็โอเค อยู่เหนือ อิชิโมกุ อยู่เหนือ ไอ ที ซี พี ก็ ก็มองได้ว่าเป็นขาขึ้น คือถ้า เค ที บี เขาขึ้นใช่ไหมครับ ตัว บี ซี พี อ่ะ มัน มันไม่ควรจะขึ้นไง มันไม่ควรจะขึ้น ก็ อ่า ลองดูสิ บี ซี พี อ่า อย่างเงี้ย ก็ยัง ยังพอจะไหลลงแบบเนี้ย แต่ก็ยังไม่ ไม่ได้แบบดีอะไรมากนะครับ แต่อย่างน้อยก็ไม่ ไม่ได้ขึ้นเนี่ย ก็ยังมีหลุด ไอ ที ซี พี มีอะไรบ้าง อย่างเงี้ย อย่างที่เห็น อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างใน ในเซต เซต ห้าสิบ นะ เซต ห้าสิบ บางทีเราเอามาดูเนี่ย อ่า I ไอ ที ซี กับ บี ที เอส อ่า เดี๋ยวเอา เอาตัวสูงๆก่อน อ่า อย่างเช่นตัว True กับ Global นะ ไม่รู้จะเป็นยังไง ลองดู T I U E แล้วก็ True กับ Global อันนี้ พอเราทำเป็น เป็นสอง สองสามแบบเนี้ย สองสามย้อนไป อ่ะ อันนี้ก็ใช้กลยุทธ์การตัดไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรมันถ่างกันมาละ แต่เนี้ย แต่พอเราดูย้อนหลังก็ทำให้เห็นว่า อ๋อ จุดแตกหักมันอยู่ตรงนี้เนี่ยหว่า หุ้นที่มันไม่ถูกกันเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวหนึ่งขึ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไม่ ไม่ ไม่เชิงลงหรอก แต่ว่าจริงๆก็ลงหนักนะครับเนี่ย มันก็จะถ่างออกจากกันเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร เราทราบ correlation เขา ว่ามันอ่า ถ้าถ้ายิ่งถ้าติดลบอ่ะมันมันจะตรงกันข้ามกันนะครับ ถ้ายิ่งใกล้ ใกล้หนึ่งอ่ะยิ่งยิ่งดี จริงๆก็ ศูนย์จุดสี่ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็เห็นไหมครับ มันแทบจะไปทางเดียวกัน อ่าพอเราทราบ แนวนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็เอามาดูว่ามันไขว้กันไหมแบบนี้นะ อ่าต่อมา อ่าหุ้นเซ็ตร้อยอย่างเงี้ย ท่านก็ลองไปทำดูนะครับ คู่ไหนไปด้วยกัน คู่ไหนไปตรงกันข้ามกัน อันนี้คำนวณมาให้หนึ่งปีย้อนหลัง อันนี้เอามาให้ดูว่ามันเป็นการคำนวณจริงๆ ที่มันได้ผลแบบนี้จริงๆ อันนี้อ่าข้างบน บนซ้ายตารางนะครับ แล้วก็ไล่มา ล่างขวาตารางตัวเลขมันมหาศาลมากครับ ก็ต้องใช้โปรแกรมมาช่วยอีกนะครับ ว่าอ่ะให้หา ตัวเลขที่เยอะที่สุด นี่ครับ ท่านก็เห็นไหมครับ ท่านก็ได้คู่มาแล้ว ไอ้ขึ้นด้วยกันลงด้วยกันเนี่ย เราเราใช้กลยุทธ์ laggard นะครับ เป็นยังไงก็ลองย้อนไปดูอีกที เดี๋ยวบอกให้ก็ได้ว่าเป็นยังไงนะ laggard ก็คือตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งขึ้นแล้ว อีกตัวหนึ่งยังไม่ขึ้น ตัวหนึ่งขึ้นแล้ว อีกตัวหนึ่ง เนี่ยยังไม่ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวรอขึ้นเนี่ย มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ หาจุดเข้าดีๆอะครับ ตรงเนี้ย หงตัวหนึ่งบินอะอีกตัวหนึ่งมันก็ควรจะบิน แล้วก็เซตควรจะเป็นใจด้วยนะครับ SET Index อ่าอันเนี้ยแต่อันเนี้ยจะสนุก ก็คือมักมีทิศทางตรงกันข้ามกัน ก็ลองไปดูไขว้ดูนะครับ แต่ บอกไว้ก่อนว่าบางทีเราเปิดดูอ่ะมันมันอาจจะไขว้กันไปแล้วก็ได้ แต่ถ้าเพิ่งไขว้อ่ะอันเนี้ยสนุกแน่นอน แล้วก็ดูว่าตัวนั้นมันเป็น ตัวที่ขึ้นอ่ะมันต้องขึ้น แล้วก็ตัวที่ลงอ่ะมันมันมันควรจะเป็นขาลงนะครับ คำชี้แจงอีกครั้งนะครับว่า วิดีโอเนี้ยจัดทำเพื่อการศึกษาแล้วก็ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เทรดด้วยเครื่องมือที่ถนัดเอาไปทดสอบก่อน ถ้าเหมาะกับระบบก็ ก็ลองเอามาใช้ ถ้าถ้าไม่เหมาะก็รอตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะทำหลายๆเครื่องมือมาให้ดู ผลลัพธ์ในอดีตไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่างน้อยการทำ backtest มันก็ทำให้เราได้เครื่องมือใหม่ๆมาที่เราจะใช้ แล้วก็การตัดสินใจลงทุนเป็นเป็นของท่านเองนะครับ อันนี้มีมีของมาให้ สำหรับคนที่ตามหาหนังสือเกี่ยวกับ mindset เรื่องการเทรดเนี่ยก็เอามาให้นะครับ เป็นของมิสเตอร์ชัยพัฒน์ผมไปรวมมาให้ละ แล้วก็ Humble Trader Diary จริงๆ ไฟล์ทุกไฟล์เนี่ยครับ ในเนี้ยโหลดได้ฟรีทุกเล่มนะครับ ผมทำลง เอ บี แอล Research แล้ว แล้วก็ ทุกไฟล์ที่จัดเก็บ ผมไม่ได้เก็บในเว็บไซต์ เอ บี แอล Research ผมนะครับ ทุกไฟล์ที่ท่านกดไปเนี่ย ก็จะไปโดยตรงที่ เจ้าของหนังสือเลยเขาเก็บในเว็บไซต์ไหน มันก็คือถ้าท่านโหลด มันก็จะเป็นการโหลดจากเว็บไซต์เขา แต่เราทำเป็นสารบัญไว้ให้ว่า หนังสือที่ผมหามาที่เป็นหนังสือไทย ที่โหลด พี ดี เอฟ ได้ถูกลิขสิทธิ์อะ มีกี่เล่ม แล้วก็พอจะผ่านเกณฑ์เนี่ย หรือว่าผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ย ก็เอามาให้นะครับ รวมไปถึงมือใหม่ด้วย มือใหม่นี่มีมีมีที่หมวดนี้ มือใหม่นี่ ถึงกับทำวิดีโอแนะนำเลยนะครับว่า อ่าคุณควรจะมี mindset ยังไง คุณควรจะแยกสาย technical กับสาย fundamental ออกจากกันให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นถ้าสกัดมาได้ก็เอามารวมกันเป็นสายไฮบริดถ้าต้องการจะเป็นสายไฮบริด นี้อ่าแล้วก็ อันนี้คลาสแนะนำก็ มีคลาส Stream Trend and Sentiment Following นะครับ อันนี้ก็คือ เข้าสู่ปีที่เก้าของคลาสนี้แล้ว แล้วก็เรา เราจัดทำเป็นคลาสออนไลน์ ก็คือเข้าไปดูวิดีโออะไรได้ แล้วก็สอบถามผมได้ตลอด แล้วก็มีกลุ่มไลน์มาคุยกันว่าช่วงนี้ มีสถานการณ์ของเซ็ตเป็นยังไงใช้ทฤษฎีไหนในคลาสมาช่วยในการดูนะครับ ทำเป็นออนไลน์ข้อดีก็คือสามารถดูซ้ำได้ตลอด แล้วก็จะลดค่าใช้จ่าย ของท่านที่ต้องบินมาเชียงใหม่มาเรียนกับผมได้ด้วย รวมไปถึงการที่เราจะสะดวกเรียนตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่าน ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยว พบกับ episode ต่อไปเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันนะครับ ก็ ยังไงก็ไปแวะเยี่ยมชมกันได้ที่ เอ บี แอล research ดอท คอม แล้วก็ Facebook Page ของผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ